สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งเหมือนเดิมนะครับซึ่งวันนี้มีเรื่องราวที่น่ายินดีของน้องนันอนันต์อาศัยไพรพนาศิลปินค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับเจ้าของเพลงดังอย่างพระจันทร์ไม่เต็มดวงห่วงหาเหงาจนเงาหนีและอีกหลายผลงานเพลงเลยนะครับซึ่งล่าสุดนะครับก็เตรียมพร้อมที่จะเข้ารับปริญญาเป็นความภูมิใจของครอบครัวอาศัยไพรพนาเลยก็ว่าได้ครับอีกหนึ่งศิลปินที่เป็นแบบอย่างของคนรุ่นใหม่นะครับที่สามารถบริหารเวลาเรียนและก็ทำงานไปด้วยตลอดระยะเวลาตั้งแต่ม.ปลายจนถึงรั้วมหาวิทยาลัยสำหรับนันอนันต์อาศัยไพรพนาแชมป์จากเวทีไมค์ทองคำซีซั่นที่หกโดยเฉพาะช่วงสถานการณ์โควิดนะครับต้องปรับตัวในการเรียนออนไลน์ถึงสองปีเต็มล่าสุดครับเก็บหน่วยกิตครบถ้วนแล้วใช้เวลาเรียนเพียงสามปีกว่าๆเท่านั้นเตรียมตัวรับปริญญาจากมหาวิทยาลัยนอร์เทิร์นจังหวัดตากโดยจะซ้อมรับปริญญาในวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนและก็พิธีรับจริงในวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนนี้นะครับและจะนำใบปริญญาขึ้นดอยกลับบ้านมาฝากครอบครัวด้วยเป็นคนรุ่นใหม่ที่เรียกว่ามีทั้งความสามารถและความคิดที่เป็นผู้ใหญ่เลยทีเดียวครับสำหรับนันอนันต์อาศัยไพรพนาหรือที่รู้จักกันในนามว่านันไมค์ทองคำนั่นเองซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าหนุ่มหล่อคนนี้เนี่ยนอกจากจะมีเสียงที่ไพเราะแล้วยังคงมีความคิดที่เรียกว่าน่าสนใจมากๆอีกด้วยครับนันอนันต์นะครับเป็นน้องคนสุดท้องของบ้านโดยมีพี่น้องห้าคนพี่สาวสามคนและก็พี่ชายสองคนพี่ๆของนันนะครับไม่ได้เรียนหนังสือและนันเนี่ยเป็นคนเดียวที่ได้รับโอกาสเนื่องจากทางบ้านของนันเนี่ยมีฐานะค่อนข้างที่จะยากจนนะครับทำให้พี่ๆและก็พ่อแม่ต้องช่วยกันทำนาทำไร่ปลูกข้าวกินเป็นอาชีพหลักซึ่งสมัยเป็นนักเรียนนั้นนะครับบ้านและโรงเรียนอยู่ห่างกันกว่าสิบกิโลเมตรโดยนันนะครับจะไปพักอยู่ในโรงเรียนพักนอนคล้ายกับโรงเรียนประจำโดยโรงเรียนจะมีทุนให้ครับโดยนันอนันต์นะครับจะกลับบ้านในช่วงของเสาร์อาทิตย์หรือไม่ก็กลับในช่วงของปิดเทอมเลยทีเดียวซึ่งนันอนันต์อาศัยไพรพนานะครับอย่างที่ทราบกันดีว่าจบการศึกษาในระดับปริญญาตรีคณะบริหารธุรกิจสาขาการตลาดวิทยาลัยนอร์เทิร์นจังหวัดตากเพราะนันนะครับอยากเรียนด้านการบริหารธุรกิจและก็อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองและไม่อยากเป็นลูกจ้างของใครครับนันอนันต์นะครับเคยให้สัมภาษณ์ไว้กับสื่อสื่อหนึ่งนะครับบอกว่าผมขอเป็นแค่มีสิ่งที่ผมสามารถทำได้ก็พอไม่จำเป็นจะต้องเป็นหน้าที่การงานที่ใหญ่โตขอแค่เลี้ยงชีพตัวเองได้เท่านั้นผมก็มีความสุขแล้วถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับที่มีความคิดที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับและแม่ๆแฟนคลับนะครับสามารถติดตามผลงานของน้องนันอนันต์อาศัยไพรพนาได้ทาง YouTube ค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ